ในเกม Elden Ring เนี่ยเต็มไปด้วยสถานที่น่าจดจำกับบอสเจ๋งๆมากมาย ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถออกตามหาได้ระหว่างเดินทางใน Land Between ที่ในปัจจุบันเนี่ยยังมีแฟนเกมค่าย FromSoftware หลายคนเนี่ยถกเถียงกันว่า Elden Ring เนี่ยเป็นผลงานที่ดีที่สุดของค่ายนี้ไหม เรื่องนี้ก็อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันไป แต่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเกมนี้ที่หลายคนเนี่ยสามารถเห็นตรงกันได้ก็คือ Elden Ring เนี่ยเป็นเกมที่มี เอ็น พี ซี โดยเฉพาะตัวละครหญิงเนี่ยหลากหลายที่สุด อย่าง Luna Princess Ranni ที่ผู้เล่นเนี่ยทำ quest ย่อยเพื่อให้ได้ฉากจบแต่งงานมากที่สุด แล้วก็เฟียที่ผู้เล่นหลายคนเนี่ยยอมโดน debuff เลือดเพื่อให้ได้กอด บางคนก็อาจจะพยายามช่วยเหลือลอดเดริกากับลายา นี่ยังมีอีกหลายตัวนะครับจนพูดถึงไม่หมดเลยอะแต่ในวิดีโอนี้ผมจะโฟกัสไปที่ตัวละครหนึ่งที่มีคนชอบเยอะ เพราะมีทั้งความงดงาม แข็งแกร่ง แล้วก็มีเนื้อเรื่องเบื้องหลังที่น่าสนใจ แต่บางคนเนี่ยอาจจะเกลียดไปเลยก็ได้ เพราะว่าติดอยู่นาน สวัสดีครับผม Lockon Starfish และในวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ว่าทำไมมาเลเนียเนี่ยถึงเป็นบอสที่ออกแบบได้แตกต่างในเกมของ FromSoftware เวลาพูดถึงเกมสไตล์ Souls-like สิ่งแรกๆที่คนน่าจะนึกถึงก็น่าจะเป็นเรื่องความยากกับความท้าทายในตัวเกม เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นดาบสองคมนะครับ เพราะว่าสามารถดึงดูดผู้เล่นได้ก็จริง แต่ก็ทำให้คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยไม่อยากแตะเกมประเภทนี้ไปเพราะว่ากลัวยากสำหรับ Elden Ring เนี่ยผมจัดให้เป็นเกมที่มีระดับความยากหรือ difficulty curve ที่แบบแตกต่างกันมากๆ คือมีตั้งแต่บอสบางตัวที่คุณจามแรงหน่อยแม่งตายแล้วไปจนถึงบอสที่สามารถ nuke ทั้งสนามที่ทำให้คุณไปตื่นใน Skyrim ได้เลย
Hey, you. You're finally awake.
แต่คืออย่างนี้นะครับบอสแทบทุกตัวในเกมเนี้ยผู้เล่นส่วนใหญ่สามารถเอาชนะได้ไม่ยาก โดยการใช้ไอเทมอย่าง Spirit Summon ซึ่งตอนเกมออกใหม่ๆเนี่ย Mimic Tear นี่คือเป็นอะไรที่โคตรโกง หรือไม่ก็ Summon ผู้เล่นอื่นเนี่ยมาช่วยสู้ คือขอแค่มีอะไรเบนความสนใจของบอสเฉยๆเนี่ยก็ทำให้การต่อสู้ง่ายขึ้นเยอะละ คราวนี้มันมีข้อยกเว้นอยู่ตัวหนึ่งครับ คือ Malenia Blade of Miquella โดยส่วนตัวผมคิดว่า Malenia เนี่ยเป็นบอสที่พิเศษมากๆสำหรับเกมของ FromSoftware แต่ก่อนที่จะพูดถึงว่าเธอพิเศษยังไงเนี่ยมาทำความรู้จักกับเธอหน่อยดีกว่า มาเลเนียจัดเป็น optional boss นะครับ ที่ผู้เล่นไม่จำเป็นต้องสู้ก็ได้ ถ้าอยากแค่แบบเล่นให้จบเฉยๆ เธอเป็นลูกคนเล็กของควีนมาริกากับราดากอน ซึ่งก็เป็นสามีคนที่สองทำให้มาเลเนียกับพี่ชายฝาแฝดมิคาล่าเนี่ยมีสถานะเป็น Empyrean ที่สามารถเป็นเทพของยุคใหม่ได้รับช่วงต่อจากควีนมาริกา มาเลเนียได้รับผลกระทบจาก Scarlet Rot ตั้งแต่เกิดทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยเสื่อมสลายจากภายใน ส่งผลให้เธอเสียแขนขากับการมองเห็นไป ในขณะที่พี่ชายของเธอเนี่ยติดอยู่ในสถานะ Eternal Childhood ที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถโตเป็นผู้ใหญ่ได้ ถึงจะเป็นแบบนั้นนะครับ มาเลเนียก็ยังฝึกวิชาดาบจนเชี่ยวชาญ จนได้รับขนานนามว่าเป็นหนึ่งใน demigod เนี่ยที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็ยังสาบานจะปกป้องมิเคล่าพี่ชายของเธอในฐานะดาบด้วย คิดดูครับว่าเธอแข็งแกร่งระดับที่ว่าตอนสู้กับ demigod คนอื่นอย่าง Godrick the Grafted เนี่ย Godrick นี่คือแพ้ราบคาบนะครับถึงขนาดต้องกราบตีนเพื่อขอชีวิต แล้วก็ในการต่อสู้กับ General Radahn ลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่งของเธอเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมากจนทำให้ Scarlet Rot เนี่ยแพร่ขยายไปทั่วดินแดนเคลิดจนกลายเป็นดินแดนเน่าสลายขนาดใหญ่ ส่วนในด้านผลการต่อสู้เนี่ยหลายคนมองว่าเสมอกันแต่บางคนก็มองว่ามาเลเนียเนี่ยชนะเพราะว่าลาดันเนี่ยสูญเสียสติสัมปชัญญะจากผลกระทบของ Scarlet Rot ทำให้เขาเนี่ยต้องเดินในสนามรบแล้วก็กัดกินซากศพอย่างไร้จุดหมาย ก็เอาไว้ประมาณนั้นแล้วกันครับสำหรับเรื่องราวคร่าวๆของมาเลเนีย กลับมาที่หัวข้อ gameplay ครับเพื่อจะทำความเข้าใจกับความแข็งแกร่งของเธอในเกมเนี่ยก่อนอื่นเลยผมต้องพยายามเอาชนะเธอให้ได้ก่อน แล้วถ้าผมเอาชนะเธอด้วย Strength เวทมนต์กับ Spirit Summon เหมือนกับบอสทั่วไปในเกมไม่ได้เนี่ย ผมคงต้องลองเอาชนะเธอด้วย Strength ล้วนๆ
Now.
Your strength, extraordinary. The mark of a true Lord.
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าผมต้องลองอยู่หลายครั้ง เปลี่ยนเทคนิคหลายรอบ ถึงขนาดเปลี่ยน stat ตัวละครใหม่ที่ใช้มาทั้งเกม จนในที่สุดเนี่ยก็สามารถเอาชนะได้ สิ่งที่ทำให้ผมคิดว่ามาเลเนียพิเศษเนี่ยไม่ใช่แง่การออกแบบหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกครับ คือบอสสไตล์รูปร่างเหมือนคนที่เคลื่อนไหวรวดเร็วโจมตีแรงเนี่ย มีให้เห็นในเกมแล้วตั้งแต่ Artorias Slave Knight Gael Sister Friede แล้วที่ใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็น Lady Maria จากเกม Bloodborne สิ่งที่ทำให้มาเลเนียแตกต่างเนี่ยเป็นอะไรที่ basic มากครับ คือเธอสามารถฟื้นฟูตัวเองได้จาก damage ที่สร้างให้ผู้เล่น เธอจึงเป็นบอสไม่กี่ตัวนะครับที่บังคับให้ผู้เล่นเนี่ยเปลี่ยนเทคนิคที่ใช้มาทั้งเกม เนื่องจากการเรียก Spirit Summon หรือว่าการ Summon ผู้เล่นอื่นมาช่วยสู้เนี่ยอาจจะทำให้การต่อสู้ยากลำบากกว่าเดิม นอกจากเธอจะมีโอกาสรักษาตัวเองมากขึ้นแล้วเนี่ยยังอ่านการโจมตีทั่วไปยากขึ้นด้วย เหตุผลเสริมอย่างหนึ่งก็คือเธอเป็นบอสที่มีความ aggressive เนี่ยต่ำมากใน phase แรก ซึ่งเหตุผลตามเนื้อเรื่องก็เป็นเพราะว่าเธอสูญเสียการมองเห็นจาก Scarlet Rot คือมันเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งดำเนินไปนานเนี่ยผู้เล่นยิ่งเสียเปรียบ เพราะถ้าโดนโจมตีเรื่อยๆ ไอเทมเพิ่มพลังชีวิตเนี่ยก็จะน้อยลง ในทางกลับกันมาเลเนียก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้มากขึ้นไปด้วย ยืดการต่อสู้เนี่ยให้นานขึ้นไปอีก เรียกว่าเป็นบอสที่ต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยจำท่าแล้วก็โดนโจมตีน้อยที่สุด คือลองคิดดูครับว่าขนาดบล็อกด้วยโล่ขนาดใหญ่เนี่ยเธอก็ยังสามารถ heal ตัวเองได้ ซึ่งผมว่าแม่งโคตรไม่สมเหตุสมผลสุดๆเลย แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ คราวนี้ผมจะลองอธิบายจุดที่ผมคิดว่าการออกแบบของเธอเนี่ยแหกกฎของ FromSoftware อย่างที่บอกไปครับนอกจากเรื่องฟื้นฟูตัวเองได้อย่างอื่นก็ไม่ถึงกับแปลกอะไร โดยหลักๆผมจะเทียบเธอกับ Lady Maria กับ Sister Friede แล้วกัน เพราะว่าใกล้เคียงที่สุดละ คือเวลาต่อสู้กับบอสรูปร่างคนเนี่ยขนาดพอๆกับตัวผู้เล่นในเกมของ FromSoftware เนี่ย การที่ศัตรูเคลื่อนไหวเร็วไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะถ้าผู้เล่นใช้อาวุธขนาดใหญ่พอจะทำให้บอสเนี่ย stagger ขัดกับการโจมตีของศัตรูที่เข้ามาได้ แต่มาเลเนียเนี่ยต่อให้คุณใช้ดาบใหญ่นะครับ มันก็ไม่รับประกันว่าเธอจะ stagger ทุกครั้ง บางครั้งเนี่ยต้องโจมตีต่อเนื่องสองสามครั้งต่อกันทำให้การโจมตีส่วนใหญ่ของสาย Strength เนี่ยกลายเป็นการแลกกันกับมาเลเนีย คงไม่ต้องอธิบายมากนะครับว่าผู้เล่นเนี่ยเสียเปรียบเต็มๆ คือถ้าเอาเนื้อเรื่องที่ว่าเธอเป็น demigod ออกไปเนี่ย แล้วลองพูดจากความรู้สึกในด้าน gameplay อย่างเดียวเนี่ยมันก็แปลกๆปะคือเราถือดาบใหญ่ขนาดพอๆกับตัวเธอเนี่ย แต่ว่าเธอดันสามารถรับการโจมตีได้หน้าตาเฉย แถมสวนกลับได้เร็วหลาย combo ต่อกัน แล้วก็ยังทำให้เรา stagger ได้ด้วย คือหลักการออกแบบเกมของ FromSoftware ที่หลายคนนิยมพูดถึงก็คือ ถึงมันจะยากก็จริงแต่มันก็แฟร์ปะแต่การออกแบบระบบต่อสู้ของมาเลเนียเนี่ยผมว่ามันมองข้ามความ balance จุดนี้ไป แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการออกแบบระบบต่อสู้ทั้งหมดของเธอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรง หรือไม่ stagger เนี่ยไปจนถึงเธอสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ ไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับผมครับกลับกันผมมองว่ามันเป็นการทำให้ผู้เล่นเนี่ยปรับตัวกับการโจมตีของเธอ แล้วก็สวนกลับอย่างแม่นยำเหมือนเป็นการเต้นเข้าจังหวะโดยไม่พลาดเลยมากกว่า ปัญหาใหญ่สุดของมาเลเนียที่ทำให้หลายคนเนี่ยได้ยินประโยคนี้หลายชั่วโมง คือท่า Waterfall Dance สุดฉาวของเธอครับ สำหรับผมนะครับการออกแบบบอสที่ดีเนี่ยคือบอสที่ท้าทาย แต่ถ้าผู้เล่นเนี่ยสังเกตและตอบสนองได้ดีพอ ก็สามารถเอาชนะได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้าไปสู้ ตัวอย่างที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ Lady Maria นะครับที่ผมกะจะเข้าไปลองเล่นก่อน แต่ผมโฟกัสมากจนสามารถเอาชนะได้แบบเฉียดฉิวตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้วผมก็จดจำว่านี่เป็นหนึ่งในบอสที่ออกแบบดีที่สุดในเกมของ FromSoftware เลย อย่างเช่นการโจมตีทุกอย่างของเธอนะครับ สามารถอ่านท่าทางและคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปได้ ถ้าตอบสนองได้ไวพอ อย่างถ้าเธอยกดาบเหนือหัวเนี่ยก็เตรียมโจมตีเป็น combo ถ้าเธอง้างดาบไปข้างหลังจากระยะไกลเนี่ยก็น่าจะเป็นการโจมตีมาหาเราเป็นเส้นตรง เวลาเธอแทงดาบเพื่อ buff ตัวเองเนี่ยก็จะสร้างจังหวะโจมตีให้กับผู้เล่น แต่ก็สามารถคาดเดาได้ว่าจะมีการโจมตีสวนในจังหวะสุดท้าย เวลาเลดี้มาเรียกระโดดขึ้นฟ้าแล้วง้างดาบเตรียมใช้ท่าใหญ่เนี่ยก็สามารถเดาได้ว่าเธอจะพุ่งลงมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็โจมตีใส่เราเป็นวงกว้าง การโจมตีของเธอเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ต่อเนื่องจริง แต่ถ้าผู้เล่นตอบสนองไวพอเนี่ยก็สามารถหยุดการโจมตีของเธอหรือว่าสวนกลับได้ ถ้าโจมตีใหญ่ในเฟสสามของเธอเนี่ยก็สามารถเดาได้ ว่าเธอจะกระโดดลงมาแล้วก็โจมตีอย่างรุนแรงเป็นวงกว้าง คราวนี้ลองกลับมาดูมาเลเนียครับ ถ้าคุณเห็นเธอกระโดดขึ้นฟ้าครั้งแรกเนี่ยแบบไม่เคยสู้มาก่อนเลย เดาได้ไหมว่าเธอจะทำอะไรต่อไป คือตอนเห็นครั้งแรกเนี่ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครผม มันเป็นอะไรที่แหกกฎการออกแบบของบอสที่ผ่านๆมาไปเลยอะ อย่างถ้าเป็นท่าโจมตีใหญ่เนี่ยก็ต้องใช้การออกท่าที่มากหน่อย แล้วก็จะเป็น damage ใหญ่ครั้งเดียวหรือไม่ก็สองครั้ง แต่ Waterfall Dance เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่าง random ทุกช่วงพลังชีวิตที่ลดลงไปของเธอ ต้องเดาเอาเองครับ แล้วมันก็ใช้เวลาน้อยมากในการออกท่าทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีเวลาตอบสนองที่น้อยมาก ถ้าไม่ได้เตรียมตัวหรือว่ารู้ก่อน ถึงบางครั้งเนี่ยจะสามารถหลอกให้เธอใช้ท่านี้ได้โดยการปาไอเทมก็เหอะ แต่ก็ต้องผ่านการฝึกมาก่อนถึงจะรู้ damage ของท่านี้ก็มีปริมาณมาก แล้วก็ต่อกันหลายครั้ง ยากที่จะหลบได้ถ้าไม่ฝึกมาเนื่องจากตายมาจนชิน แล้วถ้าผู้เล่นป้องกันเนี่ยมาเลเนียก็จะได้พลังชีวิตคืน ผู้เล่นเนี่ยก็เสีย stamina ในการป้องกันเนี่ยจนเกือบหมด เพราะว่าโดนโจมตีต่อกันหลายฮิต แถมอาจจะกันได้ไม่หมดแล้วก็ตายด้วย โดยส่วนตัวผมมองว่าท่านี้มันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ อาจจะเข้าขั้นเรียกว่า bad design เลยก็ได้ คือผมว่าลองนับคนที่สามารถเอาชนะเธอ หรือว่าหลบท่านี้ได้หมดตั้งแต่รอบแรกดูดิครับ ผมว่าทั้งโลกสามารถนับคนได้อะ แบบเธอไม่เล่นตามสไตล์การออกแบบของพวก Souls Series เลยจนหลายคนเนี่ยมองว่าเธอเหมาะเป็นบอสของเซคิโดมากกว่า แล้วก็มีคนทำ mod ออกมาจนได้ ในเฟสที่สองเนี่ยเธอยังเพิ่ม Scarlet Rot เข้าไปอีก เพิ่มระยะดาบและความแรง คาดเดาจังหวะล่วงหน้าของ Waterfall Dance เนี่ยยากขึ้น แล้วก็เพิ่มท่าที่เรียกร่างโคลนออกมาอีก ที่ผมบอกว่าเธอเนี่ยออกแบบมาแหกกฎของ FromSoftware อย่างน้อยๆในเกมสไตล์ Souls Series เนี่ย คือมันไม่ได้ยากแต่แฟร์ครับ มาเลเนียเนี่ยเหมือนเป็นบอสที่ออกแบบมาให้ยากเฉยๆมากกว่า แต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เธอพิเศษไปในตัวนะครับ แล้วก็เวลาเอาชนะเธอได้เนี่ย มันจะรู้สึกสะใจมากยิ่งขึ้นไปอีกระดับเลย ถ้าถามผมว่าอยากปรับอะไรเกี่ยวกับมาเลเนียให้สมดุลขึ้นเนี่ยคงจะเป็น Waterfall Dance ที่มีจังหวะให้ผู้เล่นเนี่ยตอบสนองชัดเจน แล้วก็มีเวลามากขึ้นอีกหน่อย หรือถ้าจะเอาความเร็วเท่าเดิมเนี่ยก็ควรจะลด damage ต่อการโจมตีลง รวมถึงลดอัตราฟื้นฟูของมาเลเนียเนี่ยให้น้อยลงจากท่านี้ด้วย หรือไม่ก่อนเธอจะใช้ท่าเนี่ยก็มีจังหวะชัดเจนนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปโจมตีขัดขวางได้ คล้ายๆกับตอน Artorias นะครับที่จะ buff ตัวเอง แบบถ้าผู้เล่นกล้าเสี่ยงจะเข้าไปทำ damage ให้มากพอเนี่ยก็สามารถหยุดการใช้ท่าใหญ่ของ Artorias ได้ แต่ถ้าพลาดเนี่ยก็จะโดนโจมตีสวนแถมยังทำให้การต่อสู้เนี่ยยากขึ้นด้วยอะไรแบบนั้น แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าปรับเรื่องพวกนี้บอสตัวนี้มันก็จะง่ายขึ้นไปอีก แล้วก็อาจจะเสียเอกลักษณ์การเป็นบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้ไป แล้วก็ประมาณนั้นครับสำหรับวิดีโอวาเลนไทน์ประจำปีนี้ กับตัวละครยอดนิยมอย่างมาเลเนียจากเกม Elden Ring ผมเข้าใจครับว่าสำหรับบางคนเนี่ยบอสตัวนี้อาจจะไม่ยากเท่าไหร่ หรืออาจจะถึงขั้นผ่านไปง่ายๆด้วยซ้ำก็สามารถแชร์วิธีที่ตัวเองใช้ไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แต่สำหรับสาย Strength แบบผมเนี่ยเน้นการโจมตีระยะประชิดนี่คือมาเลเนียจัดเป็นบอสที่หินมากๆ ส่วนตัวละครที่ผมชอบที่สุดเนี่ยโดยส่วนตัวก็คือเมลิน่าครับ แต่ก็น่าเสียดายที่เธอไม่ค่อยมีบทเลย ยกเว้นแค่ตอนที่คุยกันที่โบสถ์ใหญ่ๆกับอยู่ใน cutscene เท่านั้น ส่วนอีกตัวละครที่ผมชอบก็คงจะเป็น Sorceress Selen จากความลึกลับของเธอแล้วก็ quest ย่อยที่น่าสนใจ คือถ้าใครดูมาจนถึงจุดนี้นะครับ ผมอยากจะช่วยให้แชร์ตัวละคร waifu ที่ชอบที่สุดในเกม Elden Ring มาหน่อย หรือถ้าใครชอบตัวละครชายเนี่ยก็สามารถแชร์ไว้ได้เหมือนกัน สามารถทิ้งคำตอบไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ พร้อมกับเหตุผลเลย ส่วนถ้าใครสนใจวิดีโอวาเลนไทน์ของปีที่แล้วที่ผมพูดถึง Lady Dimitrescu เนี่ย สามารถกดดูต่อจากวิดีโอนี้ได้เลยครับ
聞こえてる私のこの声がここにいる理由を教えて。無機質に意味なく。